สวัสดีครับอาเจียง Channel ครับ บุกบ้านคุณยายทองคูณอีกแล้วนะครับ
กับคุณยายบัวคำเหมือน
กับคุณยายบัวคำ
ตู้ตู้น้องตู้
นู่นคุณยายทองคูณอยู่นู่นครับ
ตู้ตู้น้องก็เรียก
คุณยายอยู่คูณดูพ่อควานกันทำอะไรทำอะไรครับ
อันนี้ตำตำแตงกินครับ
ตำแตงบ่
อืมแตงกวา
อือ ตำแตงกวา นี่ครับ
กินด้วยกันไหมครับ
ควาน ทานด้วยกันนะ <laughs> เดี๋ยวดูรสชาติก่อนเอาตำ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 ก่อน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
นี่ฮะใส่อะไรครับเนี่ยอันนี้ใส่อะไร
ตำไม่ใช่ตำมั่ว
ตำ
<laughs> ใส่มั่วมั่ว
อันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่อะไรครับน้ำตาลครับ
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาล
ใส่นิดเดียวเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
โอ้ แม่ควานครับแม่ควานสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
จ้ามาเยี่ยมอีกแล้วจ้าทุกวันแหละ
มาเยี่ยมขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมแม่ควานค่ะ
จ้า จ้า
อืม
คุณยายทองคูณกับคุณยายทองคำโอ้บัวคำบอก
บัวคำ ยายบัวคำ
คุณยายบัวคำนี่ฮะ <laughs> อินดี้
คุณยายทองคูณ
คุณยายทองคูณกับคุณยายทองคำ
บัวคำ
บัวคำ <laughs> ควานบัวคำนะควานคุณคุณแม่ควานก็บัวคำนะฮะ
เก็บ
อันนี้ทำอะไรครับผม
วัน
อ๋อทำด้ามมีดครับ
จะทำ ด้ามมีดนะ
มีมีดเตวี
หม ด้ามมีดมีดตะแวว
เม็ดไหม
ทำทำใช้เอง
ทำใช้เองครับไว้ฟัน
ไว้ฟันหญ้า
มัน
จิปาถะ
ไว้ฟันหญ้า
<laughs> ฟันยงฟันหญ้าโอ้เนี่ยเนี่ยเมนูครับเมนูเมนูอันนี้อะไรครับโอ้
เออ
อันนี้
น้ำปลาร้า
น้ำน้ำปลาร้าเออแซ่บไหม
ครับไม่ต้องบอกยี่ห้อครับผม <laughs> น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าโอเคใส่เลยครับน้ำปลาร้า
โอเคครับ
อืมโอ้ดะกับเพลาะครับถ้าเป็นภาษาโกยแล้วเนาะ
ได้กับซอ
วันนี้ผมจะลองชิมฝีมือของพ่อควานของพี่ควานน้องควานนะฮะอืมว่าจะแซ่บอร่อยขนาดไหนฮะใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่น้ำปลาเอ้าไม่ใช่ว่ามันจะเข้มโพดโบท่าน
<laughs> เออ ใส่น้ำตาลเยอะแล้ว
น้ำตาลแล้วว่าโอเค
<laughs>
อืม
อืมมันจะนัวไหมฮะ
อืมหนูไม่รู้แหละลองชิมดูเนี่ยตามมาแล้วครับดูอารมณ์การตำครับ
ไม่ใช่
ฝีมือฝีมือครับ
มันไม่
อันนี้ปลาร้าปลาร้าปลาร้าปรุงแต่งเอาปลาร้าที่ต้มมาแล้วนะครับอันนี้ปลาร้าไม่ได้ต้มเนาะ
อืม อืมใช่
ปลาร้าไม่ได้ต้ม
อืม
อันนี้ original นะครับคือปลาร้านี่ก็เปิดออกมากลิ่นนี่สุดยอดเลยนะมะละกอครับมะละกอนี่ฮะมะละกอก็ปลูกเองครับ
<laughs>
ใครปลูกก็ไม่รู้นะครับแต่ควานเป็นเก็บมาแล้วริมทาง <laughs> อืมหอมแล้วหอมปลาร้าแล้ว
แอลในนังโบ
อืมอันไหนอะไรลองใส่ดูใส่ไปเลยอะไรก็ใส่ใส่ไป
อืม เออ อืม
อืมชิมด้วย
อืม
หน่อยปะอืม
เช็ดมาน้ำก่อน
ลงน้ำก่อน อืมโอ้ อร่อย
อะไร
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
อร่อยผงชูรส
อะไรผมกินแล้วดู
จืดไปนิดนึงใส่น้ำปลาร้าอีกก็ได้แหปลาร้าปกๆไง
โอเคปุ๊บอะไร
นี่ปกครับนี่คือปลาร้าปกปลาร้าปกคือ
อืมโอเค <laughs>
ถ้าเราปกว่าปลาร้ากลิ่นกลิ่นอย่างแรงครับ ขยอก่อนนะมีเช็คก่อนด้วย ปลาร้าถ้าเรียกว่าปกเนี่ย
อืม
โอ้โห โอ้ย ยอด กลิ่นเนี่ยอยากจะให้ โทรศัพท์มีกลิ่นอู้ย อู้ตายแล้วทีหนึ่งก็พอ
อืม
อืม โอ้ย โอ้โหโอ้โอ้ นี่ครับผม แซ่บนัว ทั่วที่ทั่วแดน
<laughs> ตัว
อ่าเดี๋ยวจะไปกินหน้า คุณยาย
หน้ายายต้อง
ทองคูณเลยอ่ะตำโอเคครับมาตำตำตำ เอาจริงเอาจังนะครับไม่ใช่เล่นๆนะ
อืมชิมก่อน
ชิมก่อนครับ
อืม
โอเค
นัว
คุณยายอยู่นู่น <laughs> พี่ควานอยู่นี่ โอ้เทแล้วเทแล้วโอ้
อืม
น่ากินน่ากิน อ่ะโอเคครับไปจัดการ
เออ
โอเคครับตอนนี้
ท่านนำที่น่าทำทาม
อาหารเรียบร้อยแล้วครับผมข้อควาน อ่ะของพี่ควานเรียกว่าพร้อมยังเชิญทานเลยครับผม <laughs>
ครับผม
โอ้เอาละครับนั่งสบายๆครับอืมนี่ครับลายเสือนะครับ ดูแม่ควานก็ จะเก็บขี้ช้างครับ มองดู
มังกรอยบ่
ขี้ควาน <laughs> อืมเสียบ
ยาไปบ่อเท่าตัว
โอ้ยแต่เสียบเลยเนาะ
อืม
อืม
กาจ้าเนี่ย
อืมย่าง
เยี่ยม สตังสตังสตังก็คือบัก
สะเดา
สะเดา
<laughs> สตังค์คือสะเดาบ่
<laughs>
<laughs> สะเดาคือสตังค์ <laughs>
ตอนเช้านะครับเนี่ยอาหารเช้าของควาน อืม
อืม
ยอดปะ อ่ะ
อืม
ทางนี้กินทางนู้นเก็บ เก็บขี้ก่อนนะ
คุณยายบัวคำเก็บขี้
คุณยายบัวคำเก็บขี้คุณยาย
บัว
ทองคูณ
คุณยายทองคูณ
<laughs> อืม ไหน อืมผักสะเดาครับ
อืม
สะเดาขมกับ อืมอะไร
อันนี้ไม่ขมนะครับ
ไม่ขมเหรอ
อืมอันนี้สะเดาหวานครับ
สะเดาหวาน สะเดาหวานเนาะ
อืมน่าจะอร่อย
อืม
นิดหน่อย <laughs> แต่มันขมนิดหน่อยนะ
แม่ควานแม่ควานยิ้มขมนิดหน่อย
แต่ มันหวานอยู่แต่มันขมนิดหน่อยอยู่
เออสะเดาหวานมัน มันมันหวาน หวานน้อยแต่ขมนิดหน่อยเออ
อืม
ไปไหนคุณแม่ ไม่ได้ไปไหนครับ
จ้ะ จะไปไหนเก็บขี้ช้างแล้วก็จะ
อืม
ไปล้างถ้วยล้างจานต่อ
จ้าล้างถ้วยล้างจานก่อนจ้า อุ้ยนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ก็เป็นสไตล์เดียวกันนะฮะเลย นี่คือสไตล์ของพี่ควานกับแม่ควานนะนี่เป็นสไตล์นะฮะ นี่ฮะโอ้
อืม
อืมฝากติดตามช่อง
ยายทองคูณแฟมิลี่
ยายทองคูณแฟมิลี่นะครับนี่
ครับ
ยายทองคูณแฟมิลี่นะครับนี่
ครับ อ่า
นะฮะพ่อควานพี่ควานนี่เรียกว่าพ่อครับ <laughs> พี่ควานอ่าโอเค
เออพ่อควาน
ครับแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับช่อง เจ้านาย Channel นะฮะเจ้านาย Channel ครับ
ครับผม
อุ้ยคุณยายว่าเจ้านาย Channel คุณยายบอกดีใจไหมเจ้านาย Channel นะครับกับสมชายมณี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ อุ้ยยายเป็นไรอ่ะ
อืม ยายลองหาเพื่อน
ลองหาเพื่อนลองอ๋อ
ใน อาเจียงโปรในห้อย
โอเคครับอ่ะ
ตุ้มมาที
ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
จวดต่อเลยครับคุณอ่ะ
จดต่อเลยวะ
จ้า
อืม
แต่ง หน้าปก